บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาด้วยการส่งลุงกำนันกลับไปเฮ็ดงานเด้อค่ะ รอบนี้ก็ไปยาวๆสองสัปดาห์คือเก่าค่ะ
<laughs>
อีหล่าน้อยก็ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ มาส่งพ่อค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัย
จ้า
ลุงก็ไปเฮ็ดงานแล้ว บัดนี้ก็ได้เวลาแต่งอยู่แต่งกินของข้อยค่ะ อันดับแรกก็นึ่งข้าวไว้ก่อนเลยค่ะ คือจั่งว่าล่ะค่ะ แนวกินบ่มีข้าวเต็มติ๊บไว้ก่อนก็อุ่นใจ อันนี้ก็สิพาเข้าสวนเด้อค่ะ แต่ว่าสิเป็นสวนน้อยที่บ่แม่นสวนหน่อไม้ค่ะ อีกสวนหนึ่งก่อนสิถึงสวนหน่อไม้ มื้อนี้เราสิมาต่อยบักลิ้นไม้ค่ะ หรือบักลิ้นฟ้า หรือหมากเพกานี่ล่ะค่ะ เห็นอั่นเขาเจ้ากินอยู่ในคลิปหลายหลายเนาะค่ะ กินกับแจ่วกับป่นกับตำบักหุ่ง คิดอยากค่ะ ว่าสิไปเอาอยู่นาก็คิดได้ว่าอยู่สวนน้อยหม้องนี้ก็มีบักอั่นลิ้นไม้คือกันเนาะค่ะ ต่อยเอาแต่ว่าทรงคือมีแต่หมากแก่แก่ก็ได้หมากพอดีกินมาจักสองสามหมากค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านเนาะค่ะเนาะบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วก็เอามาล้างค่ะ มาเบิ่งหม้อข้าวก็สุกพอดีค่ะ ควนห่วยห่วย ใส่คาหวดคือเก่าแล้วก็ตักใส่ติ๊บไว้ค่ะ ข้าวเต็มติ๊บสบายใจแล้วค่ะบัดนี้ อันดับแรกเลยก็สิเอาน้ำใส่ก้นลังถึงค่ะ สินึ่งผักเด้อค่ะ มีผักกาดขาว แล้วก็มีเห็ดค่ะ เห็ดนางรมเรานี่ล่ะค่ะ ซื้อจากฟาร์มในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ได้บวบงูมาแต่ตลาดค่ะ หน่วยยาวยาวเราก็สิมาผ่าครึ่งก่อนเนาะค่ะ โรยเกลือในผักจักหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ค่ะ สิเอาผักขึ้นนึ่งเด้อค่ะ เห็นนึ่งผักจั่งซี้ก็พอสิรู้แล้วเนาะค่ะว่าเราสิเฮ็ดหยังกิน นี่ก็มาเตรียมผักสดค่ะ พระเอกของเราค่ะ บักลิ้นฟ้าค่ะ แล้วก็หมากกระถินค่ะ บักเขือค่ะ แล้วก็ผักแพรวค่ะ เตรียมจานจัดพาถาดไว้เลยเนาะ กินบ่ทันได้แล้ว มาเบิ่งนึ่งผักนึ่งเห็ดเราก็สุกพอดีค่ะ ผักสดผักนึ่งจั่งซี้เราก็สิตำแจ่วเด้อค่ะ ตำแจ่วตำป่นเนาะค่ะเนาะ แนวกินอีสานบ้านเรา เรียบร้อยแล้วถาดผักเราเตรียมถ้วยไว้พร้อมค่ะ บัดนี้เราก็สิมาใส่น้ำในหม้อค่ะ น้ำปลาร้าลงไปนำ ปลาดุกย่างได้มาแต่ตลาดค่ะ ตัวน้อยน้อยเป็นตาเหลือโตนคือหยังนี่เอาลงไปต้มค่ะในน้ำปลาร้า เอาขึ้นตั้งไฟค่ะบัดนี้ ก็มาเตรียมพริกสดค่ะ พริกเขียวพริกแดง หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ ต้มปลาดุกย่างเปื่อยแล้วก็มาแกะเนื้อไว้เด้อค่ะ แล้วก็เอาของที่เราเตรียมนี่ล่ะค่ะ พริกหอมแดงกระเทียมเอาลงไปคั่วค่ะ คั่วให้หอมเลยเด้อค่ะ เรียบร้อยก็มาเทใส่ครกแล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปนำค่ะ สิตำพร้อมกันไปเลยเด้อค่ะเทิงพริกเทิงเนื้อปลาหอมกระเทียมค่ะ สิเฮ็ดแบบคือจั่งแจ่วค่ะ สิบ่ได้ป่นน้ำตงเหลงเด้อค่ะ สิเฮ็ดแจ่วข้นๆอุจุค่ะ เป็นแจ่วปลาดุกย่างเราค่ะ แต่ลุงกำนันเลาก็สั่งห้ามแล้วเด้อค่ะ ว่าบ่ให้กินแนวเผ็ดๆเนาะค่ะ เพราะท้องไส้เราบ่ดี แต่มันก็อดบ่อยู่ค่ะ อั่น อาหารเคยอยากเคยกินเนาะค่ะ ให้อดก็คือสิบ่อยู่ดอกค่ะ มาเบิ่งแจ่วเราเด้อค่ะ ก็ซอยผักลงไปนำเด้อค่ะ ในเนื้อปลากับพริกหอมกระเทียมที่เราตำไว้ แล้วเราก็มาปรุงรสค่ะ ด้วยผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้กับปลาเด้อค่ะ เพื่อความนัวใส่สองทัพพีเลยค่ะ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็สิเป็นแคนๆข้นๆเนาะค่ะ แจ่วปลาดุกของเรามื้อนี้ เทิงตำไปเทิงน้ำลายไหลค่ะ เรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟกับถาดผักที่เราเตรียมไว้นี่ล่ะค่ะ มีเทิงผักลวกเด้อค่ะ แล้วก็ผักสดค่ะ เห็ดนะคะ บวบหวานนะคะ หรือว่า อั่น บวบงูเรานี่ล่ะค่ะ ผักกาดขาวที่เรานึ่งไว้ ผักแพว บักเขือ ฝักกระถิน แล้วก็ที่สำคัญที่อยากสุดสุดเลยค่ะ ก็คือฟักเพกา มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน มาเบิ่งคลิปจั่งรู้ว่าเจ้าของลืมยกมือไหว้เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยความหิวค่ะ แซ่บๆจ้า กินนำกันค่ะ อ้าปากคำใหญ่แหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ฟักเพกาอ่อนๆเราค่ะ ก็สิเอิ้นสลับหลายชื่อเด้อค่ะ บักลิ้นไม้แหน่ เพกาแหน่ บักลิ้นฟ้าแหน่ค่ะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตกินข้าวเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ